เปรี้ยว
หัวหอมที่เก็บมานะคะ เกือบ2อาทิตย์ค่ะ คุณสามีเขาก็ได้ทำแบบนี้แล้วนะคะ เราก็เอามาตากลมไว้ค่ะ จะได้แห้งเร็วๆ สวยมากเลยค่ะ คุณสามีภูมิใจภูมิใจ เอาไปแจกคุณปู่ด้วยนะคะ เนี่ยค่ะ เดี๋ยวเอามาแขวนไว้ให้เต็มเลย
Toca
การบรอกโคลีนะคะ ชอบกินมากเลย ตับไก่นะคะ เอาแช่นมไว้ด้วยนะคะ จะได้ไม่มีกลิ่นคาวแล้วก็มันจะได้นิ่มๆนะ เดี๋ยวเราเข้าสวนไปเก็บผักกันนะคะ พริกทอดสเปนค่ะ มีให้เก็บทุกวันเลยนะคะ ช่วงนี้ ครั้งนี้ก็จะไม่ปล่อยให้มันแก่เยอะมากนะคะ เพราะว่ารถยังมีเมล็ดเนี่ยเยอะมากจริงๆเลย ก็จะเก็บเอาเฉพาะที่แบบกำลังกินเนี่ยค่ะ เม็ดประมาณนี้เลยกำลังน่ากินน่าเอาไปทอดค่ะ สวยมาก ไม่แก่มากนะคะ เวลาทอดออกมาแล้วมันจะอร่อยค่ะ มันจะหวานนุ่มมาก พริกทอดชนิดนี้เป็นแบบชนิดหวานนะคะ รสไม่ได้ปลูกชนิดเผ็ดนะ แต่ว่ามันจะมีบางเม็ดนะคะที่มันเผ็ดนะ แต่โดยรวมแล้วค่ะ อร่อยค่ะ เอาไว้กินแก้มเหล้าหรือว่ากินเล่นๆอย่างเงี้ยค่ะนะ ได้เต็มตะกร้าเช่นเคยนะคะ แตงกวานี้จะเป็นชนิดของสเปนนะคะ แตงกวาบ้านเราเนี่ยยังไม่ได้ออกดอกเลยค่ะ เจริญเติบโตช้ามากจริงๆเลย ออกดอกแล้วนะคะ นี่เดี๋ยวเด็ดยอดมันไปกินด้วยนะ เยอะเลยค่ะ มะเขือกรอบค่ะ มีดอกมาแล้วนะคะ นี่ค่ะ ออกดอกมาแล้ว1ดอก ถั่วแบนนะคะ ถั่วฝักยาวแบน ออกฝักมาให้กินแล้วนะคะ นี่ อ่อนๆแบบนี้ก็น่ากินอยู่นะเนี่ยค่ะ กระถางไหนดีคะ สวยๆทั้งนั้นเลยดูสิ เอาอันนี้ละกันเนาะ เนี่ย กระถางนี้ไปกิน ผักชีฝรั่งนะคะ รอให้ดอกมันแตก จะมาเก็บใบกะเพรานะ แต่บอกว่ายังแบบ ให้มันโตอีกสักหน่อยดีกว่าค่ะกะเพรา ดูสิคะ เราก็มาเด็ดใบยี่หร่าไปทำกินแทนแล้วกันนะคะ วันนี้นะ ยี่หร่าชอบมาก โอ้ยใบใหญ่ๆสวยๆทั้งนั้นเลยค่ะ หอม หอมมาก พริกค่ะ ดกมากเลยต้นนี้ แล้วก็แดงแล้วนะคะนี่เห็นไหม แดงแล้วนะ แบบเม็ดอุดมสมบูรณ์มากเลยค่ะ ดูสิคะแบบดกทุกต้นเลย โอ้ย ดู นี่ต้นเล็กแต่ก็ยังดกนะคะ นี่ ต้นนี้เริ่มแดงใหญ่นะใกล้จะแห้งแล้วค่ะ นี่ โหย อันนี้ก็ต้นสูงสูงค่ะ ออกดอกมาแล้วนะคะ ได้เวลาเข้าครัวทำกับข้าวแล้วค่ะ คุณปู่คุณย่าพาลูซี่ไปเล่นที่สวนสาธารณะเด็กนะคะ ก็ตั้งใจพาลูซี่ไปเล่นของเล่นนะคะ มิสเตอร์เขาก็เลยได้มีโอกาสนะคะ มีเวลาได้ไปทำความสะอาดที่ห้องนอนของลูซี่ค่ะ ทำความสะอาดทั่วบ้านเลย ห้องรับแขกด้วย ส่วนรถก็ทำกับข้าวค่ะ เมนูที่ได้ในวันนี้นะคะ ก็จะเป็นพริกทอดสเปนค่ะ แล้วก็ผัดยี่หร่าตับใส่บรอกโคลีค่ะ นี่นะคะ ใส่ใบยี่หร่าลงไปนะรสชาติหอมอร่อยมาก แล้วก็จะมีสลัดด้วยนะคะ จากผักที่สวนค่ะ เครื่องปรุงที่นี่ก็ไม่มีอะไรมากมายนะคะ โรยเกลือไปค่ะ น้ำมันมะกอก ก็น้ำส้มสายชูวาซามิค่ะ มีทั้งเป็นชนิดครีมด้วยนะคะ
¿Qué es? Ensalada.
Lechuga de casa. Veras. Muy tarde.
Bueno, hai unos pequeñitos, fuera, de los cherry. Ese padrón, unos pican e outros non.
Sí. Yo comí antes picante.
Claro. Unos pican y otros no. Pero en esta casa nos gusta que piquen.
¿Por qué?
Porque nos gusta que piquen, ¿o no? A ti no. ¿Dónde eres?
No sé.
Denmark. Canadá. Te pico.
Suerte.
No suerte, mamá. Comer muchos.
Pepino está muy dulce. ¿Cómo?
¿Cómo se planta? Con granos o cómo? How you plant rice?
Se prepara.
Una caja.
Está cambio. No para hacer.
La hacen todos con agua siempre. Arroz también. Casa.
¿Sabe? Yo planta.
3 meses.
3 meses.
Depende del tipo
Sí, sí.
de arroz.
Tiene que estar aquí. Hola, listo. Lo coloco en un pio aquí. Querido.
สีอะไร
Cuidado.
Cuadrado.
Y ese cuál es aquí, cuidado.
วงกลม
No es de azul.
Azul สีฟ้า สีเขียว
Esto no.
สีแดง สีส้ม สีเหลือง อันนี้วงกลม สี่เหลี่ยม หกเหลี่ยม โอเค
Vale. Este que vale.
แม่ทำนี่ก่อนแป๊บนึงนะคะ สีฟ้า
Mami, mami. Ese para mí.
อันนี้ของมาม่าค่ะ
A ver.
แกะได้ไหม
Los helados. Ya sabe.
อ๋อ เก่งมากเลย แกะได้ป่ะล่ะ เค็งเย็น ไปดูแอปเปิลกัน
No. Sí.
แอปเปิล
แอปเปิ้ล
อยากกินไหม
ชิ
อยากกิน พูดสิ
กิน
อยากกินนี่ไง มีอยู่หนึ่งลูก
อะไรโอ
แอปเปิลของเรามีอยู่หนึ่งลูกนะคะ เด็ดมาแล้วลูก ดึงมาเลย ไหนโชว์สิ โชว์กัน นี่แอปเปิลแข็งไหม แข็ง
แข็ง
แข็งมากๆ แอปเปิลมีอยู่ประมาณ 5-6 ลูกนะคะ แต่ยังไม่โตเยอะนะ ฝรั่งขี้นกค่ะ ออกลูกแล้วนะ แต่ว่ามันจะสุกอีกทีไปนู่นนะคะ เดือนกันยายนนั่นนะคะ ต้นมันต้นเล็ก แต่ว่ามีลูกเยอะนะ ต้นลูกพลับนะ ลูกพลับก็ไม่ออกนะคะ ยังไม่สมบูรณ์เต็มที่ค่ะ ลูกพลับ ชอบกินมากเลย ตรงนี้มีผลไม้อยู่หลายต้นอยู่นะ ส้มก็มีค่ะ ลูกแพรก็มีนะเนี่ยค่ะ เปรี้ยว เปรี้ยว
เปรี้ยว